ครับกับสวัสดีพี่น้อง เนาะ มื้อนี้ บ่ได้ไปไสครับ อยู่บ้าน <laughs> อุบัติเหตุนิดหน่อยครับทางร่างกาย ก็เลยบ่ไปไสเนาะมื้อนี้วันที่สิบสองครับ เอ่อวันที่สิบสองธันวาคม ก็เลยเอานกแอบครับ นกแอบขึ้นใส่ต้นมะพร้าวอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับอยู่ในบ้านนี่แหละครับ อยู่บ้านเจ้าของนี่แหละนี่ครับ เนี่ยนะครับ ตั้งไว้นี่ละโกกพร้าวนี่ หน้าบ้านนี่ เนาะ เอาเจ้าลิ้วครับ เป็นนกลิ้วหอยหางโดน ครับโดนๆจัง มีกุกครับ เพิ่นได้ขวบพอดีก็เลยเอาเพิ่นเพิ่นขึ้นแอบครับแต่ว่ากล้องก็บ่โฟกัสครับ กล้องบ่ดีพี่น้อง ได้ยินเสียงเพิ่นขันบ่น้อโกโก้โกโก้อยู่นั่นครับ นะครับ นี่ครับนี่นี่ นกครับ นี่นกอยู่นี่ครับ กล้องบ่ดีครับนี่ นก นะครับ นะตั้งข้อหมออยู่นี่ครับ นี่ครับไม่สาว แอบเพิ่นอยู่ในบ้านนี่แหละครับ เป็นแนวใด <laughs> ทดสอบเบิ่งครับ อายุกงเพิ่งก็ได้สิบสามเดือนแล้วล่ะครับสิบสาม สิบสี่เดือนที่เขานี่แหละครับ แต่ว่ากล้องบ่ดีปานใดเนาะพี่น้อง อืม นี่ครับตัวคันที่บ่มีกุกนะครับโกโก้โก้โกโก้โก้นี่แหละ กล้องบ่ดีเนาะพี่น้อง นั่นครับนก เห็นไหมเนาะพี่น้องเอ้ย ตั้งขมออยู่นี่ครับ อยู่เทิงนี่ครับ ตัวนี้ยินเสียงกอกกล้องเลยกับนกไม้ครับ เพิ่งได้ห้าหกเดือน นะครับสองกูกคู่อัง อยู่ในบ้านครับ แล้วนี่ต้นมะพร้าวครับ <laughs> เนาะคนมักเนาะพี่น้อง เอ่อมื้อนี้อุบัติเหตุแน่ ทางร่างกายก็เลย บ่ได้ไป เอานกแอบนี่แหละครับ ขึ้นฝึกเบิ่งอยู่เทิงต้นมะพร้าวว่ามันสิขันให้บ่ ครับ เจ้าลิ้วครับ ทดสอบเบิ่ง เนาะ นะครับ อืมขันอยู่พี่น้อง เอา ค่อยๆฝึกไปครับ นี่ เอ่อกล้องบ่โฟกัสกล้องบ่ดีปานใดครับ ใช้กล้องโทรศัพท์เนาะ <laughs> อดบ่ได้พอได้อยู่บ้านพอได้ลงคลิป อ่าให้พี่น้อง เบิ่งครับ อ่า มันก็ขันอยู่นี่แหละครับ นี่ตัวเพิ่นขันกอกกอกกอกนี่ ห้อยอยู่ข้างบ้านนี่ครับสองกุก สองกุกคู่อ่าง อืมโทรศัพท์ก็บ่ดีโอ้ เป็นมั่วๆเนาะพี่น้อง นะ พูดแล้วครับ อยู่งาบักพร้าว ครับเฮ็ดขุมมุมอยู่ <laughs> นี่ครับ เออ เนี่ยขุมมุมอยู่นี่ครับ เพิ่นก็ขันอยู่ดอกผมก็ยืนห่างเพิ่นอยู่ประมาณจัก อ่ายี่สิบเมตรนี่แหละครับ กับต้นพร้าว เดี๋ยวเห็นคนบ่ขันซ้ำพี่น้องบ้านนี้โอ้ขันอยู่ ครับ อืม บังงามสีดาครับ นี่ นี่ครับ โอ้เหียกแล้วครับบ้าน เหียกก็เป็น อ้าวสิเป็นมวยให้บ่น้อเนาะ นะครับ เห็นอยู่เห็นคนขี่รถ นำทางครับ <laughs> เล็กน้อย อันนี้ เท่าขันสัมยาน บัดนั้นก็มื้อใดว่างๆก็สิพาเพิ่น ออกไปปฏิบัติจริงครับทางทุ่งนาพุ่นล่ะจักสิเป็นแนวใด แต่นี่ก็เที่ยแรกครับ เอาเพิ่นขึ้น เทิงต้นพร้าวอยู่หน้าบ้านนี่แหละใส่ไม้สาวครับ เออก็เห็นเพิ่นขันอยู่ ครับนั่น นกหลิวแต่บ่ตันครับเกือบตันพี่น้อง <laughs> โอ้ย คอยหัดคอยแอบไปนะครับ เอ้าบัดนี้บ่ขันซ้ำ ตื่นคนตื่นรถครับ เนาะ เนาะพี่น้องจังซั่นก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขาในเด้อครับ อ่ามื้อนี้อยู่บ้านก็เลย อ่าอัดคลิปนะครับ โอ้ขันขึ้นอีกแล้วครับ ขันเทละ ควมสองควมมันก็เศร้า ย่านคนบ่ มันบ่เคยครับ เทื่อแรกของเจ้าหลิวครับ เออจังซั่นก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องกับเจ้าหลิวเออเพิ่งเอาขึ้นทดสอบเบิ่งอยู่หน้าบ้าน ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแน่นะครับสวัสดีครับ